ข่าวด่วนครับทุกคน เกินต้านอีกแล้วนะครับสำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮัก เรียกได้ว่ากราฟพุ่งแบบสุดๆนะครับ จากอันดับที่ สิบหก ครับทุกคนขยับมาเป็นอันดับที่ สิบสอง โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับเพลงลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสแรงไม่แผ่วจริงๆ แม้ว่าเพลงของน้องเนี่ยจะปล่อยมาแล้วหลายต่อหลายเดือน ตอนนี้นะครับทุกคนคนก็ถูกขอกันทั่วประเทศเลยในหลายๆเรดิโอนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ ก็ได้มีการปล่อยอันดับออกมาแล้วสำหรับ ยี่สิบ อันดับเพลงฮิต เรียกได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบหก นะครับทุกคนตอนนี้ขยับมาแล้วเป็นอันดับที่ สิบสอง นะครับ โอ้โห ตอนแรกนะทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็อยู่อันดับหนึ่งมาหลายสัปดาห์มากๆครับทุกคนต่อมาก็เป็นถึงคิวเพลงของรุ่นพี่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจือบอนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านให้บุญนำพาครับทุกคนรวมถึงหมดดวงฤทัยนะครับ แล้วก็หน้าห้านพยานฮัก มโนลาเล่นไฟครับทุกคนหนึ่งในห้านะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นคุณพ่อไม้ไทยหัวใจศิลป์นะครับ ให้บุญนำพาครับ อันดับที่สองเนี่ยก็เป็นจือบอ และสาวสำน้อยคอยฮักก็ยังอยู่อันดับที่ สิบสอง ครับทุกคน โอ้โห อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคน อย่างที่บอกครับว่ากระแสของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนแรงดีไม่มีแผ่วจริงๆ และตอนนี้นะครับผลงานเพลงของน้องครับกำลังทะยานสู่แปดล้านวิวครับ แล้วก็ยอดวิวเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนครับทุกคนที่ฟังทุกวันเหมือนอุ้มอิมบ้างต้องบอกว่านั่งรถมาเนี่ยก็เปิดเพลงของน้องฟังทุกวันทุกวันทุกวันครับทุกคนเพราะว่าเราชื่นชอบนะครับเพราะว่าเพลงของน้องเนี่ยก็เป็นเพลงที่เนาะติดหูนะครับทุกคนแล้วก็คนเนี่ยแห่เอาไปเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันแน่นอนเลยนะครับอดใจรออีกนิดนึงครับทุกคนสำหรับทางด้านเอ่อเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ที่จะมีการ collab กันครับทุกคนกับทางด้านน้องไรอันกาดบัณฑิตนั่นเองครับเพลงนี้แหละคาดว่าจะโดดไปอันดับที่หนึ่งของหลายๆเรดิโออย่างแน่นอนครับทุกคนสำหรับหมอดูหมอใจนะทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับวันนี้ทางด้านยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ได้มีการมาแชร์เหมือนกันนะสำหรับผลงานเพลงที่ติดชาร์ตนะครับรวมถึงมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในชาร์ตอันดับที่ สิบสอง ด้วยครับทุกคนอะไรจะปังขนาดนั้นนะครับทุกคนเพลงนี้ก็ถือว่ามาสร้างประวัติการเลยก็ว่าได้แล้วก็มาต่อยอดความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนสำหรับสาวสำน้อยคอยฮักครับด้วยทำนองลำเพลินที่ไม่ค่อยมีใครเอาไปร้องกันแล้วก็ต้องบอกว่าการที่จะร้องลำเพลินอยู่ในห้องอัดแล้วปล่อยมาเป็นเป็นซิงเกิลเนี่ยถ้าไม่ใช่อุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนดังยาก บอกแบบนี้เลยว่าดังยากทำนองลำเพลินคือมันเป็นมันเป็นเพลงที่แบบไม่ได้แบบสากลในไทยมากเลยครับทุกคนจะเป็นทำนองเฉพาะเนาะแต่ทีเนี้ยพออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาถ่ายทอดนะครับทุกคนเป็นเพลงของตัวเองเป็นบทเพลงของตัวเองนะครับก็ปรากฏว่าเพลงนี้เนี่ยฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับทุกคนเนาะก็ถือว่าปังแบบสุดๆนะครับแล้วก็อิ่มข่าวกระแสเองเนาะเราเราชื่นชมแล้วก็เราปั่นเราดันเพลงนี้นำมาเนี่ยจนติดหนึ่งในมาแรงจนทำให้เพลงนี้ครับทุกคนดังไกลไปถึงระดับโลกแล้วก็เพลงดังกล่าวนี้ครับทุกคนเนาะถูกแบบว่าเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆครับที่ได้มีการนำไปเล่นแผ่นเสียงกันเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองรวมถึงศิลปินลูกทุ่งหมอลำครับทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆเนาะก็ต้องให้น้องจริงๆสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับและคนที่ภูมิใจมากที่สุดเนี่ยโอ้โหเป็นใครไปไม่พ้นเลยนอกจากบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนผู้อำนวยการผลิตนั่นเองนะครับซึ่งพ่อโจเองครับทุกคนเนาะก็ต้องบอกเลยว่าต้องต้องดีต้องได้ต้องปังครับพ่อโจถึงจะปล่อยผลงานเพลงแต่ละผลงานเพลงเนี่ยออกมาสู่สายตาประชาชนนั่นเองครับรวมถึงเพลงนี้ที่ต้องบอกว่าโอ้โหฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ลำไยไหทองคำยังต้องเอาไปร้องไปเล่นนะครับรวมถึงพี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่หญิงลีศรีชุมพลนะครับพี่หนุ้ยสุจิราครับทุกคนเพจดังอย่างอีจันครับแล้วก็อีกหลากหลายคนมากๆที่นำแผ่นเสียงนี้ไปเล่นก็เป็นคนดังระดับประเทศกันทั้งนั้นเลยครับทุกคนแล้วก็วันนี้ดีใจกับน้องด้วยเนาะสำหรับอันดับที่สิบสองนะครับซึ่งตอนแรกวิมคิดว่าอุ๋งอิ๋งน่าคาดว่าน่าจะหลุดโพลไปแล้วนะเพราะว่าเพลงนี้ปล่อยมาแบบว่าโอ้โหหลายเดือนแล้วน่าจะเข้า สามถึงสี่ เดือนแล้วไหมครับทุกคนเพลงนี้เนาะก็ยังอยู่ในชาร์ตนะครับแล้วก็เป็นขีดขึ้นด้วยนะเป็นลูกศรขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเพลงนี้เนี่ยก็มีโอกาสจะกลับมาอยู่อันดับต้นๆนะครับทุกคนของเมืองไทยอีกนะครับทุกคนก็คนเนี่ยก็แห่กันไปขอกันแบบโอ้โหทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆนะครับทุกคนเนาะก็ดีใจกับน้องครับผลงานการันตีนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านหน้าเวทีเอ่ยนะครับทุกคนหรือว่าผลงานเพลงของน้องเอ่ยครับทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็ให้การสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง นะครับให้การสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่องครับทุกคนจนพ่อโจเนาะทุกคนคือปล่อยเพลงออกมาให้น้องเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วครับทุกคนเป็นสิบ สิบเพลงเลยทีเดียวครับเนาะเพราะว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีทุกเพลงนะครับทุกคนจนมาเจอเพลงล่าสุดนี่แหละเป็นเพลงที่ใช่ของน้อง สาวส่ำน้อยคอยฮักนี่ต้องบอกว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์คือปลื้มใจแบบสุดๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยอาจารย์บิ๊กบอกว่าคือยากสุดๆแล้วก็แต่งเนี่ยแต่งให้คนที่แบบเก่งจริงๆนะถึงจะได้ทำนองออกมาขนาดนี้ครับทุกคนก็ถือว่าน้องเนี่ยความสามารถล้นแล้วจริงๆครับแล้วก็อาจารย์บิ๊กก็เผยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเก่งมานานแล้วแต่แค่ว่าเพลงเหล่านี้ครับทุกคนไม่ได้อ่าได้ไม่ได้มีการแบบว่าให้น้องเนี่ยทำนะครับทุกคนก็ถือได้ว่า คือพอน้องได้ลองแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบนะ น่ารักมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะก็วันนี้ดีใจด้วยครับกับอันดับที่นะครับสิบสองนะครับทุกคนของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะวันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆเรดิโอครับทุกคนก็จะวันนี้ก็จะมีการปล่อยนะทุกคนในเรื่องของชาร์ตออกมาครับ วันนี้โอ้โหนะทุกคนดีใจด้วยจริงๆครับแล้วก็ผลงานใหม่ของน้องเนาะอย่าลืมตอนนี้นะครับทุกคนที่แฟนเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยครับทุกคนก็โอ้โหมีแต่คนเนี่ยที่แบบว่ามาแสดงความคิดเห็นแบบรอรอรอคือรวมพลังกันนะระหว่างแฟนคลับของอิงกับแฟนคลับของน้องไรอันกัดบัณฑิตคือรวมพลังกันแบบเยอะมากๆนะครับทุกคนที่มาคอมเมนต์ในแฟนเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดหลายคนก็บอกว่า ย้ายไปวันที่สามสิบเอ็ดเลยได้ไหมตอนนี้คือนับวันรอได้แล้วครับทุกคนนับถอยหลังเลยนะวันนี้วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับทุกคนอีกแค่เท่าไหร่อ่ะอีกแค่หกวันเท่านั้นนะก็จะได้ฟังกันแล้วสำหรับหมอดูหมอใจครับทุกคนก็เตรียมมาปั่นวิวนะเตรียมมาดันกระแสให้พุ่งไปสู่ระดับโลกกันไปเลยเนาะสำหรับเพลงนี้ก็เชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยโอ้โหนะแฟนคลับแต่ละคู่คือเฝ้ารอแล้วก็พอทั้งคู่มารวมพลังกันครับเป็นคู่หยุดโลกนะครับทุกคนก็จะทำให้ชาวโลกหันมาจับจ้องเพราะฉะนั้นแล้วยูทูบเบอร์ตอนนี้ก็คือรอคอยแล้วก็เฝ้ารอกันอยู่นะกับการที่แบบว่าจะ ฟังเพลงนี้แล้วก็มา react เพลงนี้เดี๋ยวอิ่มข่าวกระแสเองก็จะมา react เพลงนี้เช่นเดียวกันนะครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเห็นเมื่อวานนี้ก็คือมีการปล่อยภาพหลุดออกมาแล้วนะครับของทั้งคู่เป็นภาพที่ยืนร้องนะครับทุกคนบนเวทีด้วยกันเนาะก็น่าจะเป็นการถ่ายทำ เอ็ม วี นั่นแหละครับทุกคนนะรอติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ต้องฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันเนาะแชร์แชร์วนไปนะครับให้โลกรู้เลยนะว่าตอนนี้ลูกสาวอิงเพชรบ้านแพงอยู่ในชาร์ตนะครับอันดับที่สิบสองนะครับรวมถึงมีพี่ไหมไทยอันดับหนึ่งเนาะแล้วก็จื่อบ่อพี่ก้านตองนะครับแล้วก็อีกหลากหลายนะครับหลายหลากหลายคนมากๆเลยปังมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะทุกคนใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ